สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนหลังจากไปกินข้าวสากมาแล้ว <laughs> วันนี้วันนี้วันคล้ายวันเกิดโลกของเผิ่งอีกต่างหากในวันที่สิบวันเสาร์ที่สิบกันยา ตรงทั้งวันกะตรง วันเสาร์กะตรง เดือนกันยากะตรง อายุตอนนี้ห้าสิบหกย่างโอ้ห้าสิบหกผ่านมาแล้ว ย่างห้าสิบเจ็ดต่อไปก็สิปิ้งเนาะย่างแล้ว <laughs> สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ซ้อมเทิงเวทีเวทีใหญ่โอ้บ่แม่นเวทีประถม <laughs> บัดใดเวทีประถมสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการเตรียมงานการเตรียมตัวของทุกทุกแผนกทุกทีมทุกสาขา ทุกอาชีพ ทุกตำแหน่งในประถมบันเทิงศิลป์เป็นจังไดนั่นพาพี่น้องมาเบิ่งเชิญครับขอบคุณพี่น้องหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพจก็มี TikTok ก็มี <laughs> ไปพี่น้องไปไป ช่องโลกของเผิ่งพาพี่น้องมาสัมผัสกับกลุ่มพระเอกว่าสิเป็นพระเอกเบนมารุต
เก็บไว้ก็ได้ช่าง
พระเอกโก้โคตรสงหน่อย
ครับ
พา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 กันมาแต่ไส
ดังไอ้ดวนต่อให้
<laughs>
มันได้สี่อัน
เอาลูกไปหยังมาคือบ่สอบบ่ทันสอบน้องหมอ
บ่ท่านสอบจังไดเดี๋ยวนี้ผมสอบแล้ว
เอาหันแม่ว่าไปหยัง
ไปเอาไหม
ไม่ไม่พ่อดาบซื้อให้ติ
บ่แล้วครับซื้อเองเด้อพ่อซื้อเองดิ
ซื้อไม่เอง
แม่น
เอาเหตุผลเหตุผล
เหตุผลก็คือผมเป็นโรคครับพ่อ
<laughs> อย่ามาเป็นโรค
ย่านหมู่รังเกียจ
บ่แม่นมันเป็นโรคหมายถึงว่ายามเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวเออก็เว้าให้มันถูกนี่แม่เนาะผมเป็นโรคว่านี่แม่ลูกก็ได้
ก็คือว่ามันปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมงาน เพราะว่ายุคนี้มันต้อง safety ครับ
แล้วก็เจ้าของนำ
เราก็จะฟ้องนำจะฟ้องกลับไปติดผู้อื่นผู้อื่นก็มาติดเจ้าของเสียครับ
สั่งสั่งมาจากไสลูก
สั่ง
นี่บ่นี่บ่
แม่นครับ
พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งพระเอกซุมื้อนี้วงการหมอลำเฮามันต้องพัฒนาไปไปในในทางนี้เนาะ
ครับ
มันไม่ใช่มีแค่ไมค์เรา
ลูกโก้ก็ซื้อบ่
โก้ก็ซื้อซื้อทุกคนเลย
นี่
ใช่
มีมีภายในซื้อในบ่เฮา
มีพี่โก้พี่เบนพี่เบนแล้วก็
โอ้
เออมีหลายคนเราก็ต้องซื้อหรอกไม่พ่ออยู่
อันนี่บ่นี่บ่ของลูกนี่นี่ของของลูกโก้เป็นเป็น headset บ่
แม่
อันเดียวกันก็ไอเบียนครับ
แม่แม่ครับ
เขาแม่ง headset กันบ่
อ๋อของเบนเป็นไม่ถือครับของโก้เป็นเฮด
ของโก้ headset เพราะว่าโก้เพิ่น
ของผมนี่ของผมแบบเป็นสร้างน้ำมูล
อันใด
พ่อเป็นนี่ยังพ่อเป็น
สั่งสั่งโอ้ของเพิ่นนั่นโอ้สร้างแบบนั้นบ่
อันบลูทูธนาวตอนนี้
มวยชุดบลูทูธเปล่าผมบอกอันของของประเทศใดนี่
ของเยอรมันครับพ่อ
มันมันใช่หน้ามันแม่นติ
บ่แม่น
สั่งของเยอรมันเลยติ
แม่ครับ
ป๊าดโอ้ไฟเจ้าสั่งของเยอรเผือกบ่พี่เผือกนี่โอ้
นี่ไง Made in เยอรมัน
โอ้เยอรมันนี่จังหมื่นก็ลูกนี่
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเลยของของโกกับสี่หมื่นบ่
ของโก้
ของโก้สองหมื่นหก
สองหมื่นหกของน้องโก W E W หนึ่งร้อยของเป็น E W สามร้อยใหม่ล่าสุด
สัญญาณไกลมันไหนบัด
ไกลเติบ
สองร้อยเมตรแล้วสมมติ
ไกลเติบ
เท่าไหร่ก่อน
สองร้อยเมตรครับได้
สองร้อยเมตรได้ติเอาเขาก็ไปไว้เต็นท์เฮาไปแล้วหลังเวทีพุ่นน่ะ
เอาเจ้าที่เก็บเป็นไหนสายไล่ไปยุติน
เอามาเสียบสายไล่อยู่บ่
โอ้ย
ใส่
เครื่องรับนี่เสียบสายลายพี่เพิงไม่ได้เสียบแต่แค่นี้ไม่ได้เสียบแต่ไม่ลอย
บ่
แต่เครื่องรับอ่ะมันต้องไปเสียบสายลายเข้าเข้าอ่ะ
เขา
stage box เห็นไหมที่มันดังที่มันไม่ดังบ่อยๆนั่นน่ะ
อ๋อทั้งน้ำบ่
นี่อยู่หลังเวทีเออสายไปหลายๆน่ะนั่นแหละ stage box
โอ้ยข้างหลังนี่ อ๋อที่มัน ที่มันกระตุกนั่น
ของเราไม่
แม่แล้วถูกต้อง
รูน่ะ
ได้ใช้เครื่องรับแบบ
นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้น
ที่เล่นไปไปดับปุ๊บ
อ่านั่นแหละที่มันแม่ครับตัวนั้น
ย้อนตัวนี้ติ
เห็นป่ะอันที่มันเป็นแผ่น
ตัวนี้มันจะสีมีสาย
คือจังใบพัด
มึงนี่
ไล่กับหา stage box
มึงนี่พี่น้องมึงซุมื้อมันต้องเป็น
ว่าไม่มันไม่ได้ไหม stage box
เสียงมือ
พูดน่ะ
มันพัง
เลิศ
โคตรนะโอ้ยพอว่ามันวอติเนาะวอสองวอสองเรียกวอสี่วอสอง
มันคือว่าแบบว่า
เนี่ย
<laughs> คือวอคือวอ
ว่าเปเปอร์
<laughs> โอ้
แล้ว มันได้ไกลสองร้อยเมตรไม่ขาดหรอก
สองร้อยได้ยืนบ่
แม้ครับได้สองร้อย
ได้ครับ
แสดงว่า พกเขาไปสมมติว่าหลังเวทีเป็นปลามั่น
ยางออมบ้านได้เลยครับ
โอ้
สองร้อยเมตรได้
ใส่แม่นแม่นกับปลอดภัยดีกัน
เห็นว่าพันโอ้น
คือเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง
ผมมีไฟอยู่
เป็นอีกเป็นอีกเดี๋ยวไปถามไปถามสุดเด็ดแล้วสิซื้อบ่
แต่ไหนก็ได้
อัน
ไม่มีสายเสียบอยู่เพราะว่า
เขาเจ้าซื้อไม่ส่วนตัวทวนทานทวนทาน เจ้าบ่ซื้อบ่
โอ้ยสิไปซื้อหยังเนาะบ่มีเงินแหม
<laughs> เอากระบอกเหตุผลอื่นนี่ไหม เหตุอื่นกับพ่อใส่อยู่เป็นบ่
บ่ที่แรกก็ว่าสิอยากซื้ออยู่นี่เห็นเขาซื้อเขามีไม้ส่วนตัวผู้ลางคนก็มีไม้ของหูแม่นบ่
โอ้ยอย่าว่า
ผู้ลางคนไม้ไม้ไม้ลอยก็มี
ไม่ของหูเขาเอิ้น เฮดเซ็ต
เออเออนั่นล่ะก็เฮ็ดเส้นนั่นล่ะแต่ว่าข่อยข่อยก็ว่าสิอยากซื้อไม้ส่วนตัวอยู่คือมันจังบ่ได้ไปหยิบดูแม่เฮาเฮาเว้าเสียเฮาก็บ่ไว้ของเฮาเลย แต่ว่าเลยถามเบนบางหันว่าอันเท่าไหร่สี่หมื่นกว่าข่อยเลยว่าเซาก่อนข่อยว่ามันอันละสามร้อยห้าสิบคือซื้ออยู่ตลาดนะ ความหมาย
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าคันถึงสี่หมื่นบ่ซื้อหรอก
เอาซื้อเอาเอาโลไปเอาโลไปคันบ่ซื้อก็เอาโลไป
เอาโลไป
โลไป
เพราะว่าเงินสี่หมื่นนี่ติ คันซื้อไม่ซื้ออะไรนั่นได้ แปดร้อยคน
น่ะ เอาเอาแซ่บ
ยัง
เขาเจ้าเขาเจ้าซื้อไม่หมอลำซื้อไม่แต่เราเขาก็ต้องซื้อได้บัดเพราะว่าเขาต้องเซฟร่างกาย
เดี๋ยว
เจ้าอายุแห่งหลายขึ้นพอง่ายจะเฒ่านะ
โอ้กังหูว่าเท่าอยู่
เจ้าต้องสั่งเด้
ได้ยินแต่ข่าว
นี่ว่า
ว่าพระเอกเบนก็ซื้อไม้ใหม่
ครับ
พระเอกโก้ก็ซื้อไม้ใหม่
ครับ
ข้อยก็ซื้อคือกัน
ไม่ไม่บ่
ไม้ใหม่นี่หรอ
เว้าไป
เฮ้ย
ใส่ไม่เบิ่งกันน่ะนี่บ่
บ่ละเนาะ
นี่ ที่ที่ใส่ซั่น อย่าเสียง ไม่สายตัวนี้แม่
ไม่ไม่ล่ะข้อยซื้อประจำตำแหน่งข้อยเลย
โอ้ขนาดไม่ยังมีเสียงมีสายเนาะ
เออไม่ข้อยข้อยมันคนมีเส้น
เออ
อืมเขาเขาเจ้าของพระเอกเบนซื้อเท่าไหร่สี่หมื่น
สี่หมื่นสี่หมื่นครับ
เอออันนั้นซื้อเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าของของลูโก้ซื้อสองหมื่นกว่า
ว่าของข่อยก็ สองร้อยห้าสิบ
โอ้ดังขึ้นกันบ่
ดังคือกันดังแห้งเลยนี่
โอ้ดังอยู่ดังอยู่ดังอยู่
บ่เออฟังเสียงดู พูดน่ะ
โอ้ยดังโปกเลย โอ้
<laughs> ดัง
ซ้ำนี่ก็เล่นเนาะ
เรียง
โอ้ยเนาะนายเงืดไหล เอาคือบ่ซ้อมต่อแต้ว แต้วแต้ว คือบ่ซ้อมต่อไม่หยังถ่ายหยัง เอาคือบ่ซ้อมต่อดิ เป็นหยัง เอา
บ่แม่น ตักที่เขานำเขาให้เพิ่นเอาในลูกของลง
อันเพิ่นเอาข้านมาข้านหอมาก็เลยเบรก
ข้านจังได๋ใส่รถมาบ่ได้ข้านเลย
บ่ได้ข้านแล้ว มันจะกำปั้น
ครับพอดีครับที่เคลียร์สคริปต์
เป็นการ
มันเตยน้ำ
การฝึกงาน
มีมีสคริปต์พร้อมติ แซ่บ ข้านลง คนละข้านข้านเล็กคุณน่ะคุณ
ฮะ
คุณคุณข้านเล็ก
ข้านเหล็ก ก็วางซั่น
เอ้าแสดงว่าข้านสั่งเอาเลยเนาะ
ก็เอาข้านเก่าเขาเอาไปตัดไหม
แม่นบ่
เออ
บ่แม่นเพราะว่ามันข้านใหม่เลย ที่ บรรยากาศโอ้นี่บัลนี่บัลลังก์บ่นี่
ฮะ
บัลลังก์บ่นี่
โอแมน
บ่ไม่ยังคั่น มันท่ม
อ่าอ่า ตั้งไง
คันบ่เป็นแต่เด่นก็จะเด่นเนาะแซ่บเอ้ยหาคมๆกว่านี้แน่
ทำนี่บ่คม
บ่
ต้องเอาไปฝนซะก่อน
คนโอ้
คาดไหม
ข้านใหม่เอาข้านใหม่ที่ล่ะ ข้านเอาคนละข้าน อืมข้านใหม่ข้านใหม่ โอ้เหตุงานขมักเขม้นโอ้เป็นตะค่าโตขึ้นนะใช่ไหม เขายังมาย่อมนั่งกินเลยนี่
อย่าให้แค่อย่าไปใจทางอย่าลืมคนค่อยครับอย่าตัวผมมี
โอ้ยมรดกอาจารย์โอเล่
เบิดแสนแล้วคนเบิดแสนกว่า เอาเจ้าคือได้กินเหรอ
ไปอยู่กับไปเดี๋ยวไปตาไปเดี๋ยวไป
อืม
โอ้กันอยู่ว่าไปหามา
เอาอีเตียงมาใส่มันได้นอนคือสิดังว้าวว้าวว้าวดีปานแมงง่วง
ไอ้กูครับ
ทีนี้เบิ่ง
ตามแฟนของไอ้พี่บอ
เครื่องดนตรี มา
เอาไอแพดเอาไปใส่ต้น
โอ้ตัวใหม่หรือตัวเก่านี่
ตัวของหลานี่แหละพ่อ
โอ้ย
ใส่สองตัวเลยครับปีนี้
นี่
ใส่เบ็ดสองตัวครับ
ฟาดเอาเมื่อใดดีดเนี่ยมันก็สิใส่โพดใส่โพด
สองคนนี่ครับ
โอ้สองคนเลยพูดละตัวเลยติเมียไผเมียมัน
เนี่ย
จานกุ้งเนี่ยใส่สองสูตรบกกอง
โอ้ย
สุดเดียวกับตีมาถึงครับ
อยู่หม่องไหนครับแต่นี่ก็แย่กันอดปวด
โอ้ย ติดกินคือเสือสิบเอ็ดตัวเว้ย
เดี๋ยวนี่เบ็ดใส่หัวเราเขา
โอ้นี่ผมของอาจารย์ยงของใหม่เรา หน้าท่อมไหมไม่แต่ว่าหน้าคนเก่าเก่า โอ้นไล่เบลพี่น้อง นั่น กุ๊กจานกุ๊กกองชุดนี้สรุปแล้วราคาประมาณเท่าไหร่นี่ เพราะ สี่หมื่นติ ไม่ไม่นี่สี่หมื่นเลยบ่ ซุมเหนียวมาเสริมใหม่บ่นี่มาซื้อ ถ้าเฮา
ที่มันบ่เกินที่มันหา
ให้แฮดนี่ถ้าเฮาซื้อมันสิเท่าไหร่ฮึ
ชุดนี้มันมันมาเป็นเซ็ตครับมันมาเป็นตั้งตั้งแขน สองใบกับไหล่ใบหนึ่งครับเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นสามเนี่ย
อืม ใช่หน้าเป็นแบบนี้บ่ปีนี้
อันเก่าแล้วครับคนตีว่าแตกเดียวครับ
เออรุ่นนี้รุ่นนี้ทนเนาะ
ครับ
คือครับ
ทางว่าดีหรอกครับมันหนึ่งตีว่าแตกครับ
อาศัยอยู่กับทหารได้
ครับ
โอ้ขอรับว่ามันจะเฮ็ดทรงผมใหม่อาจารย์เบียร์ใส่หมวกดิเท่ใช่ไหม คือยังอันคือยังสร้างเฮ็ดให้ไหม ทั้งหลังไหม กำลังซ้อมอยู่ดีพี่น้องข้านมาหอด ก็เลยได้หยุด
ปุ๊บข้านมาหอดเนาะครับเนาะ
ข้าน
มาแต่บ้านไป
ข้านมาแต่บ้านเนาะคนละข้าน ข้านข้าน โอ้นหวานหวานแสกหวานหวาน อ้วนอ้วนพี่น้องแสก แสกเฮา มามาประจำเรียบร้อยบ่อาจารย์ปีนี้ ประจำแล้ว โอ้ข้าอยู่มีมีมีสามบ่ครับแสกทุกคนปีนี้
ครับมีสามมีตัวน้อยสองตัวกับตัวใหญ่ตัวหนึง
โอ้โอ้มีมีเทรนเนอร์พร้อม อันพี่เลี้ยงนี่บ่พี่เลี้ยง <laughs> นี่พี่เลี้ยงเนาะ อันนี้เทรนเนอร์ <laughs> อืม ใส่ระบบนี่เบิดในสมัยเราใส่จอ iPad เล่นบ่
ครับมันจะสะดวกการ
โอ้คือแม่นแนวเหาะเพิ่นหน่อยเนาะ อ่านเหาะ ท่านนักดนตรีพาพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้คือจุดจุดศูนย์กลาง ของเวที เวทีก็คืออันนี้เป็น หมองนี้จะเป็นหมอง โดม มุ่งไว้ ซ่อม ตั้งเวทีเท่งนี้ได้ แต่ว่าสำหรับผู้เบิ่งบ่มีเวที ครับเดี๋ยวสินำความเคลื่อนไหวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่ง ขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาแย่งช่องโลกของเผิ่งนี้ทั้งหลังจะเป็นหลังเวทีครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสำบายดีสวัสดีครับ